สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับรวมถึงเพื่อนที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปของเราด้วยนะครับผ่านเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกริ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะครับ เมื่อวันนี้สองคู่ที่ผมให้ไปนะครับคู่แรกเกนเจอทางด้านนิโคเซียบอลคู่นี้ผมมาอยู่ที่เกนนะครับเกนแพ้สองประตูต่อศูนย์ครับผมมองว่าเกนน่าจะประมาทแน่นอนเลยเกมนี้ครับเล่นในบ้านแท้ๆนะครับและการที่แคปเปิดมาลูกครึ่งจะแพ้สองประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับก็คือเบียริวเจอกับทางด้านไฮดูครับบอลคู่นี้อยู่ที่เบียริวครับลูกครึ่ง บอลชนะอยู่ที่สี่ประตูต่อสองนะครับ ส่วนบอลวันนี้ผมหยิบยกมาสองคู่เป็นบอลลีกนะครับก็ วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับพรุ่งนี้พรีเมียร์ลีกก็เปิดมาประมาณเจ็ดคู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเริ่มจากวันนี้กันก่อนนะครับวันนี้คู่แรกผมมองไปที่โอลิมปิกลียงเจอทัวร์นะครับส่วนอีกหนึ่งคู่ก็คือนอริชซิตี้เจอกับมิลวอลนะครับ คู่แรกวันนี้ของเรานะครับลียงเจอกับทัวร์ครับสถิติของคู่นี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับถ้าเราดูในเรื่องของสิบเกมล่าสุดที่ผ่านมาในการพบเจอกันต้องบอกว่า ลียงทำผลงานได้ดีกว่าชนะถึงเก้าครั้งนะครับแล้วก็แพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเกมที่แพ้ครับเมื่อปีสองพันเจ็ดเดือนกุมภาพันธ์วันที่ห้าครับแพ้อยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนเก้าเกมล่าสุดที่ผ่านมานั้นนะครับ ลียงชนะหมดทั้งเก้าเกมรวดครับมีสกอร์รวมกันนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ แล้วก็สามประตูต่อหนึ่งส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันครับ เมื่อมกราคมวันที่สิบเจ็ด ถ้าเกิดนับอีกนับอีกอย่างนึงก็คือฤดูกาลที่แล้วนะครับลียงชนะที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนสูงต่ำของคู่นี้เอาห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาศูนย์ถึงสี่เกมก็มีต่ำแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นสถิติที่น่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับบอลคู่นี้ ส่วนฟอร์มของเจ้าบ้านอย่างลียงห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขานะครับเอาตั้งแต่กระชับมิตรที่เจออันเดอร์เลทครับแพ้อันเดอร์เลทว่าสามประตูต่อศูนย์นะครับ แพ้อ่าวิลเลียมทเวมาที่ ห้าศูนย์ นะครับ ชนะเฟเยนูร์ด สองศูนย์ สเวเตอร์มิลาน สองสอง แล้วก็เกมล่าสุดครับชนะซิโออยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งในลีกครับเป็นการเปิด ฤดูกาลใหม่ที่ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีก็เก็บสามแต้มได้ครับแต่ว่าตัวหลักของเขาก็มีโดนใบแดงไปตัวหนึ่งด้วยนะครับ ส่วนทางด้าน ผู้มาเยือนอย่างทัวร์นะครับเอาห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับมีลีกสองและกระชับมิตรสามนะครับเกมกระชับมิตรครับพวกเขาชนะทางด้านเลออาร์มที่ สามศูนย์ชนะนองซี่ห้าประตูต่อสี่ครับแล้วก็มีแพ้ โอแซนะผมที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เอาง่ายๆนะครับในเรื่องของ เปิดตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับสองเกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขาแพ้รวดนะครับ แพ้วงปริเยนะครับผมที่สามประตูต่อสองแพ้ตูลูอยู่ที่สามประตูต่อศูนย์นะครับ อันนี้คือฟอร์มสองเกมล่าสุดที่ผ่านมาของทัวร์ในการเปิดฤดูกาลนะครับ อันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับทัวร์อยู่อันดับที่สิบเก้าแข่งไปสองเกมนะครับแพ้ทั้งสองเกมรวดยิงได้สองเสียไปแล้วทั้งหมดหกประตูครับไร้คะแนนนะครับ ส่วนทางด้านลียงครับเกมแรกของพวกเขานี่ครับชนะ เลยนะครับผม อ่าลูกได้เสียยิงได้สองเสียไปหนึ่งครับมีอยู่สามคะแนนนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นเกมที่สองของเขานะครับถ้าเกิดเก็บสามแต้มวันนี้ได้เขาจะมีอยู่หกคะแนนนะครับ ก็มองว่าสามคะแนนไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในเรื่องของการชนะแฮนดิแคปผมมองว่าอาจจะต้องดูในเรื่องของสถิติกันสักนิดหนึ่งนะครับ เรื่องของแฮนดิแคปคู่นี้เปิดมาอยู่ที่ลูกครึ่งครับไหลมาเป็นลูกครึ่งควบสองนะครับแล้วก็น้ำจ่ายค่อนข้างล้นด้วยนะครับส่วนน้ำจ่ายทางด้านทัวร์นะครับค่อนข้างต่ำนะครับ ไหลลงมาจาก ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เหลือแค่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับ ส่วนในเรื่องของหนึ่งคูณสองตรงนี้ครับก็ยังไว้ใจทางด้าน ลียงได้อยู่นะครับ ผมเชื่อว่านะครับ ในเรื่องของสถิติที่การพบเจอกันนะครับ มันค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับแล้วก็วันนี้จะเล่นในบ้านของลียงด้วยผมมองว่าลียงน่าจะเก็บสามแต้มได้ไม่ยากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะผมฟอร์มการเปิดฤดูกาลทางด้านทัวร์ก็ไม่ค่อยทำผลงานได้ดีเท่าไหร่ครับเสียไปถึงหกประตูนะครับแล้วก็ลียงพวกเขามีเกมรุกที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่แล้วนะครับผมมองว่าหนึ่งประตูวันนี้มีแน่นอนสำหรับบอลคู่นี้นะครับรอลุ้นลูกที่สองนะครับ ก็ฟันธงไอเชียร์ไปที่ลียงนะครับอ่าฟันธงต่อนะครับผมสำหรับบอลคู่นี้นะครับที่ลูกครึ่งนะครับ หรือว่า ใครจะไปในเรื่องของสูงต่ำก็ได้ครับสูงต่ำแนะนำให้อยู่ที่สามเมตรนะเพราะว่า ต่ำสุดก็คือแฮนดิแคปตัวนี้นะครับแต่ว่า ในส่วนตัวผมแล้วผมมองว่าแฮนดิแคปน่าสนใจกว่านะครับ ต่อไปเราดูคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองนะครับก็คือคู่ระหว่างนอริชซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของมิลวอลครับ ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ฟอร์มของทั้งสองทีมในการพบเจอกันสิบเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับนอริชชนะถึงหกเสมอสามแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับนอริชชนะสามเสมอสองไร้พ่ายนะครับสองเกมล่าสุดที่เจอกันครับนอริชทำได้แค่เสมอกับมิลวอลอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์เป็นการเจอกันที่ไม่มีสกอร์เลยนะครับส่วนสามเกมก่อนหน้านั้นออกสูงทุกเกมนะครับก็มีนอริชชนะสอง หนึ่ง สี่ สามนะครับแล้วก็ สามประตูต่อหนึ่งนะครับ นอริชก็เป็นทีมที่เพิ่งตก มาจากในเรื่องของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ฟอร์มของด้านนอริชซิตี้ครับห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขานะครับมีในเรื่องของคาราบาวคัพมาปนด้วยหนึ่งเกมนะครับ ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองเกมนะครับ หลังจากที่พวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยตลอดสี่เกมเกมล่าสุดที่ผ่านมาผมให้ต่อนอริชซิตี้ด้วยนะครับ เกมที่ผมว่าได้ให้คลิป อ่าคลิปเก่าไปแล้วก็ลองไปหันลองไปไล่ดูคลิปเก่าๆได้ในเรื่องของนอริชซิตี้แต่ที่เจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ก็ผมให้อยู่ที่นอริชซิตี้ครับบอลครึ่งแรกครับนอริชซิตี้ยิงไปก่อนสองประตูต่อศูนย์นะครับพอครึ่งหลังนะครับเกมรับของพวกเขามีปัญหานะครับทำให้ได้ทำให้ทางฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะบุกมาตีไข่แตกได้อยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ความมั่นใจของนอริชซิตี้ตอนนี้ผมมองว่าก็ถือว่ากลับมา สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับหลังจากที่ชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไปได้นะครับ ก่อนขณะในขณะที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขายังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับ ส่วนฟอร์มทางด้านมิลวอลนะครับห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมที่ชนะมีชนะสโต๊กซิตี้นะที่สองประตูต่อศูนย์แล้วก็โคเวนทรีนะผมที่สามประตูต่อสองส่วนเกมล่าสุดบุกไปเสมอกับสวอนซีซิตี้นะผมที่สองประตูต่อสองนะครับ ในเรื่องของอันดับตารางคะแนนของคู่นี้ก็มิลล์วอลทำผลงานได้ดีกว่านะครับสี่เกมล่าสุดที่ผ่านมาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมครับเกมรุกยิงแล้วทั้งหมดเจ็ดประตูส่วนเกมรับเสียไปแค่หกประตูเท่านั้นนะครับก็ บวกอยู่หนึ่งลูกก็มีเจ็ดคะแนนเทียบเท่ากับทางคาร์ดิฟซิตี้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับส่วนทางด้านนอริชทีมอันดับที่สิบเจ็ดครับแข่งทั้งหมดสี่เกมเนี่ยชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สอง เกมรุกนะครับยิงแล้วทั้งหมดสี่ประตูส่วนเกมรับเสียทั้งหมดห้าประตูก็มีอยู่สี่คะแนนนะครับก็สี่คะแนนที่มีด้วยกันทั้งหมดสี่ทีมก็คือสโต๊กซิตี้กับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ อ่าบริสตอลซิตี้นะครับ ประมาณนี้ ในเรื่องของสามแต้มวันนี้เนี่ยผมดูแล้วนะผมมองว่าโอกาสอยู่ที่นอริชค่อนข้างสูงนะครับคือนอริชตอนนี้นะครับต้องบอกว่า ระบบเริ่มกลับมาดีแล้วนะครับหลังจากที่สะดุดมาตลอดสี่เกมนะครับ แฮนดิแคปตรงนี้ มันบ่งบอกไปที่มิลล์วอลนะครับอันนี้ผมวัดที่แฮนดิแคปก่อนนะ ถ้าในเรื่องของแฮนดิแคปนะครับก็อยู่ที่มิลล์วอลนะครับ แต่ถ้าในเรื่องของฟอร์มในเรื่องของสถิติณตอนนี้ผมมองไปที่นอริชซิตี้นะครับ เพราะฉะนั้นบอลคู่นี้นะครับถ้าเกิดใครที่ยึดในเรื่องของแฮนดิแคปนะครับผมแนะนำให้อยู่ที่รองอย่างทางด้านมิลล์วอลนะครับแต่ถ้าเกิดใครจะเอาในเรื่องของสถิตินะครับผมแนะนำให้อยู่ที่อ่านอริชซิตี้นะครับผมอันนี้คือแนะนำสำหรับคนที่ชอบวิเคราะห์ในเรื่องของสถิติกับคนที่ชอบวิเคราะห์ในเรื่องของแฮนดิแคปนะครับ แต่ด้วยส่วนตัวผมวันนี้ผมขออยู่ที่นอริชซิตี้นะผมเชื่อว่าเล่นในบ้านวันนี้สามแต้มต้องมีแน่นอนนะครับ คือชนะขาดไม่ขาดไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าบางคู่ที่แฮนดิแคปเปิดมาบังคับไม่ชนะขาดแค่หนึ่งลูกก็พอนะครับอย่างน้อยหนึ่งศูนย์กันนะครับเราก็ได้อยู่แล้วนะครับประมาณนั้นนะ จัดไปนะครับบอลคู่นี้ฟันธงไปที่ต่อแล้วกันนะครับที่นอริชซิตี้แฮนดิแคปอยู่ที่ครึ่งเม็ดนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับสองคู่นี้ของเรานะครับหากชื่นชอบก็ตามส่วนใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยครับยืนยันเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกทีนึงนะครับคู่แรกฟันธงไปต่อที่ลียงครับส่วนคู่ที่สองให้อยู่ที่นอริชซิตี้นะครับส่วนคู่นี้นะครับบอลค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ